สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูปุ๋ยนะคะในวิชาศิลปะ วันนี้ครูปุ๋ยจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้วในเรื่องวัสดุและอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์งานศิลป์นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปสองวัสดุใช่ไหมคะ คือหนึ่งวัสดุจากธรรมชาติ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ผัก ใบไม้ หรือไม่กระทั่งก้านกล้วย เราก็สามารถนำมาสร้างสร้างงานศิลปะได้นะคะ สอง วัสดุที่สร้างที่คนสร้างขึ้นนะคะ อย่างเช่น ดินน้ำมัน กระดาษนะคะ พวกนี้ก็เออลวดอีก ลวดแล้วก็ริบบิ้น กระป๋อง แกนกระดาษทิชชู่ พวกนี้นะคะ เป็นวัสดุที่เอ่อคนสร้างขึ้น เราสามารถนำมาสร้างงานศิลปะได้ ต่อไปค่ะ สาม วันนี้เราจะมาเรียนวัสดุที่สาม แล้วก็สี่ วิธีเก็บรักษา วัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานศิลปะนะคะะเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานศิลปะก็คืออุปกรณ์ที่มีหลากหลายชนิด แต่ละชนิดมีวิธีใช้ที่แตกต่างกันไป แต่ตามชนิดและอุปกรณ์นั้นๆเรามาดูกันนะคะ ดินสอเด็กๆมีดินสออยู่แล้ว ดินสอเนี่ยสำหรับงานศิลปะเราจะใช้ในการร่างภาพก่อน ส่วนใหญ่เราจะใช้ดินสอ เอช บี เป็นดินสอที่มีสีอ่อนลบง่ายนะคะ ในการร่างภาพในในการร่างภาพ ดินสอเนี่ยมีหลายชนิด มีทั้ง สอง บี สาม บี อี อี อย่างเงี้ย แต่พวกนี้คือดินสอที่เข้ม ถ้าเกิดเราเอามาร่างภาพเนี่ย เวลาลบจะลบออกยากนะคะ เราจึงใช้ดินสอที่เราเขียนกันในชีวิตประจำวันนะคะ ในการร่างภาพ ต่อไปค่ะ ยางลบ ยางลบใช้ในการลบรอยดินสอนะคะ เรารู้วิธีกันอยู่แล้ว อันนี้เด็กๆก็ต้องเคยเห็นดินสอ ดินสอสีใช่ไหมคะ ใช้ในการระบายสี หลักของการใช้ดินสอสีนะคะ ก็คือเราจะระบายไปในทางเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้เราใช้ตั้งแต่อนุบาลเลย สีเทียน ใช่ไหมคะ เอามาใช้ถูบริเวณที่เราต้องการระบาย ต่อไปค่ะ เคยเห็นไหมเอ่ย เป็นหลอดๆแบบนี้ อันนี้เรียกว่าสีน้ำนะคะ ใช้ในการระบายภาพนะคะ แต่สีน้ำเนี่ยจะเอามาใช้ได้ต้องผสมน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอามาระบายตรงที่เราต้องการ ถ้าเราต้องการให้สีจางๆเราก็ผสมน้ำเยอะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้สีเข้มหรือพอเหมาะเนี่ย เราก็ผสมน้อยๆนะคะ ต่อไปค่ะ อุปกรณ์ที่จะเอามาใช้ในการระบายสีน้ำ เราเรียกว่าพู่กัน พู่กันจะใช้ในการระบายใช้คู่กับสีน้ำและสีโปสเตอร์ สีโปสเตอร์จะเป็นขวดๆนะคะ เวลาใช้ลักษณะเดียวกับสีน้ำเลย ก็คือต้องผสมกับน้ำก่อน ถ้าเกิดต้องการสีอ่อนก็เราใส่น้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเราต้องการสีเข้ม เราก็จุ่มแล้วก็ทาระบายได้เลยนะคะ กระดาษ กระดาษก็คือใช้ในการวาดภาพหรือทำงานศิลปะ หรือสมุดวาดเขียนที่นักเรียนมีนั่นเองนะคะ อ่ะ เมื่อเรารู้จักอุปกรณ์แล้ว พอเราใช้เสร็จ เราก็ต้องเก็บ ใช่ไหมคะ วิธีการเก็บรักษาอุปกรณ์เหล่านี้เมื่อใช้เสร็จแล้ว ต้องเก็บให้ถูกวิธีนะคะ ให้เข้าที่และเรียบร้อยจะได้สะดวกต่อการใช้ในครั้งต่อไป อ่ะ อย่างเช่น เออ ดินสอกับยางลบ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้มีใช้ในชีวิตประจำวันของเราเลย ดินสอยางลบก็คือเก็บใส่ไปในกล่องดินสอของเรา ดิน เอ่อ ดินสอไม้ก็เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ถ้ามันกระจัดกระจาย มันก็อาจจะหายสูญหายได้ใช่ไหมคะ สีเทียนก็เหมือนกันนะคะ เก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย สีโปสเตอร์เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องปิดฝา ถ้าไม่ปิดฝา เปิดทิ้งไว้สีก็จะแห้ง ทำให้สีเราไม่สามารถใช้ได้นะคะ สีน้ำ <coughs> สีน้ำก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้เสร็จแล้วก็ต้องปิดฝาให้สนิท ถ้าไม่อย่างนั้น เออ ถ้าเกิดเราไม่ปิดฝา สีก็จะแห้ง จะนำไปใช้ครั้งต่อไปก็จะทำไมคะ ใช้ไม่ได้ ส่วนพู่กัน พู่กันนี่ต้องล้างให้สะอาด ผึ่งให้แห้ง เออ เดี๋ยวนี้จะมีปอกใส่ เพื่อกันที่ขนจะ ขนพู่กันจะไอ้นี่ค่ะ ก็แยกกัน ไม่เป็น ไม่เป็นแหลมแหลม ถ้าเกิดมันเป็นแหลมแหลมเราจะระบายง่าย แต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่ ไม่ใส่ปอก มันอาจจะโดนอะไรทับ ทำให้พับหรือหักงอได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีปอก สิ่งที่จะสามารถใช้ได้ก็คือหลอด นะคือนักเรียนก็นึกถึงหลอดที่เราดูดน้ำอะค่ะ สามารถเอามาใช้แทนปอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้อุปกรณ์อะไรแล้วแต่ในการสร้างงานศิลปะ เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปใช้ในครั้งต่อไป ถ้าเราใช้แล้วแล้วเราไม่เก็บ ครั้งต่อไปเราก็ต้องทำไมคะ ซื้อใหม่ ถ้าซื้อใหม่สิ้นเปลืองไหมคะ สิ้นเปลืองใช่ไหมคะ ของทุกอย่างซื้อมาแล้วใช้แล้ว ถ้าเกิดเราเก็บรักษา เราก็จะใช้ได้นานนะคะ วันนี้ครูปุ๋ยมีงานให้เด็กๆทำ แต่ครูปุ๋ยมีทั้งหมดห้าข้อ แต่ครูปุ๋ยจะทำให้ดูก่อนสองข้อ งานอันนี้อยู่ในระบบสกูไพสกูไบเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ มาดูงานกันเลย งานอันนี้ครูปุ๋ยจะให้เขียนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างผลงาน อย่างเช่นรูปนี้ อ่า เด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะ รูปนี้ นักเรียนคิดว่ารูปนี้ที่เป็นต้นไม้ผีเสื้อ แล้วก็ก้อนเมฆเนี่ย เราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ในการที่ให้เป็นรูปนี้ สร้างให้เป็นรูปนี้ สร้างผลงานอันนี้ เห็นสีไหมคะ อ่า ขั้นแรกเราต้องร่างก่อนใช่ไหมลูก ถ้าร่างเราต้องใช้อะไรคะ ดิน ดินอะไรลูก ดินสอใช่ไหมคะ เราใช้ดินสอ แล้วเขียนเลย อุปกรณ์ที่ใช้คือ ดินสอ ยางลบ นักเรียนพิจารณาสีนี้น่าจะเป็นสีอะไรเอ่ย สี สีอะไรลูก สีน้ำนั่นเอง แค่นี้เองนะคะ ต่อไปรูปนี้รูปหนอน อ่า เด็กๆลองคิดสิคะ รูปหนอนเนี้ยน่าจะใช้อุปกรณ์อะไรในการสร้างชิ้นผลงานชิ้นนี้ แน่นอนจะเป็นสีได้ต้องใช้อะไรคะ สี สีอะไรลูก สีน้ำ กลมๆ กลมๆ อาจจะเป็นอะไรคะ เป็นฟองน้ำใช่ไหมคะ ฟองน้ำตัดให้เป็นวงกลม แล้วก็เอาไปจุ่มกับสีน้ำ แล้วก็เอามา มาปั๊มหรือว่ามาพิมพ์ใช่ไหมคะ เด็กๆเคยทำไหมเอ่ย เคยทำใช่ไหมคะ แค่นี้เอง แค่นักเรียนลองวิเคราะห์นะคะ และเขียน เขียนว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่นำมาสร้างผลงานในชิ้นนี้นะคะ อันนี้ครูปุ๋ยทำให้ดูสองข้อ อีกสามข้ออยู่ในระบบสคูลไบต์นะคะ เด็กๆโหลดมาทำหรือถ้าไม่ได้ไม่ได้ปริ้นออกมา ก็ทำในสมุดส่งครูปุ๋ยได้ ก็เขียนข้อหนึ่งใช้อะไรบ้างแค่นั้นเอง ไม่ยากใช่ไหมคะ คลิปนี้ครูปุ๋ยขอลาเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ